พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพแก่นายเชนจีนหมวกดำข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรในพื้นที่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพแก่นายเชนจีนหมวกดำข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อายุ หกสิบสาม ปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรณริมถนนเพชรเกษมตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโกศโถฉัตรเบญจาตั้งประดับปีกองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณศาลาบำเพ็ญกุศลวัดคลองยออำเภอเทพาจังหวัดสงขลาโดยมีข้าราชการครอบครัวรวมถึงญาติและประชาชนเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและรดน้ำศพซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ทั้งนี้สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพนายเชนจีนหมวกดำข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา